สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Hollow Knight part ที่สิบแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่เราสำรวจสุสานใช่ไหม แล้วทางซ้ายของสุสานอะชั้นใต้ดินอะมันจะมีแม่น้ำอยู่ แม่น้ำมันนั้นอะลงได้นะ ไม่ตาย เออ พอว่ายไปจนสุดทางอะเราจะเจอกับกัปตันแมลงที่ถือโล่อะ เออ เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ส่วนเดินไปทางซ้ายอีกหน่อยก็จะไปโผล่ตรงร้านขายชาม ร้านขายชามใน Forgotten อ่ะ เออ เนี่ยเห็นปะมันจะมาโผล่ตรงเนี่ยซาเดซาบูเล็ก แล้วก็มาโผล่ตรงร้านขายชาม เออ ตรงตรงนั้นน่ะมันลงได้นะ แต่ก็ว่ายน้ำไปค่อนข้างไกลระดับหนึ่ง อ่ะ สรุปวันนี้เราจะมาลง Deep Net กันแล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปหลงกัน หลงแน่นอน แผนที่นี้มากี่ทีก็หลง เราเข้ามาสำรวจไปนิดนึงแล้วใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ รู้สึกจะมาฟาร์มตังไปหน่อยหนึ่งละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ความยากของ Deep Net น่าจะเป็นความวกวนของแผนที่ แล้วก็กับดักมันเยอะ แบบเดินเดินอยู่พื้นแตกตกลงไปโดนหนามทิ่ม แล้วก็ด่านมันมืด บางทีเดินเดินอยู่ก็ตกลงไปโดนหนามเฉยเลย <coughs> ส่วน monster ในนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ monster ในนี้เนี่ย มันจะมีบางทีมันก็มีแบบแมลงสุ่ม spawn ขึ้นมาตามพื้นที่เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเวลากดดูแผนที่อ่ะก็ฟังเสียงไว้ด้วยนะ บางทีแบบเสียงแมลงมันเกิดข้างๆตัวเรา แผนที่แนะนำให้เราไปทางซ้ายนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปทางอื่นก่อน <laughs> เหมือนตรงนี้เนี่ยนะมันจะสุ่มเกิดอีกแล้ว เนี่ยบางทีมันก็หายไป โอ๊ย โอ๊ยอ่า สงสัยทางนี้มาเก็บตังค์อย่างเดียวแล้วก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายตามแผนที่แล้วกัน ก่อนจะโดดลงก่อนจะอะไรก็กดกดดูหน่อยก็ได้นะ เผื่อมันมีหนามอยู่ ตรงนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มาแล้ว งั้นก็ไปทางนี้ต่อ แหมป่ะพื้นมันจะทะลุพื้นมันจะแตกบ่อย ตกนี้ไปไหนวะเนี่ย โอ้มีตัง เราตีจากตรงนี้ได้ไหม โอ้ได้ฮะ โอเคจะได้ไม่ต้องลงอุ๊ย อุ๊ยโอ้โห เออไม่ได้เลยแมลงพวกนี้ เราจะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างละหรือว่าข้างล่างยังมีของอีก ตรงนี้เป็นทางที่เราตกลงไปโอเคทางนี้เป็นทางที่เราตกลงมา ตรงนี้ ตรงนี้ทางตันขึ้นไปเป็นอะไรนะ อ๋อทางที่เราลงมาอุ้ยเกือบโดน ถ้าไปทางซ้ายจะเป็นฟาร์มตังแล้วก็สุดเหรอ ว่าลงมาเสียเที่ยวเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายกันต่อขึ้นไม่ได้ ต้องอ้อม อ่ะทางนี้แล้วก็ไปซ้ายต่อ โอเคบังคับเราลงข้างล่างฮึบ อ่ะเห็นไหมตรงนี้เป็นหนามซีซัวโดดลงมาเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว โอเคมาจนออกซ้ายได้สำเร็จ อ่ะเรามาอีกห้องหนึ่งแล้วห้องนี้มีทางเชื่อมไปทางซ้ายกับขึ้นข้างบน แล้วก็ลงข้างล่าง อืมข้างล่างไปโผล่ไหนเนี่ย มาเปิดแมปไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะไป ทางข้างบนก่อนละกันเนอะ หรือไปทางซ้ายก่อนดีวะ ลองไปข้างบนดูก่อนละกัน ไอ้ตะขาบพวกนี้เราฆ่ามันไม่ได้นะ เนี่ยมา Deep Nest เนี่ยรวยไอ้ พวก monster spawn ไม่หยุดเลย ออกจาก Deep Nest นี่ก็คือรวยเลย ถ้าไม่ตายก็รวย มีสองอย่าง ตายแบบตายจนโซแตกแหละ <laughs> ตายจนหมดตัว โอเค ขึ้นไปข้างบน ถ้าดูจากแผนที่แล้วถ้าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วน่าจะไปโผล่ตรง Queen Station ได้นะ น่าจะไปโผล่ใกล้ๆกับ Queen Station ได้ น่าจะอ้อมไม่ไกลมาก อีกปัญหาหนึ่งผมว่าใน Deep Nest เนี่ยมันหาเก้าอี้ยาก จุดเซฟมันไม่ค่อยมี เอ๊ะ แปลกๆ ข้างล่างเรายังไม่สำรวจหรือเปล่า ฝั่งซ้ายใช่ไหม ฝั่งซ้ายมีอะไร ฝั่งซ้ายตันให้ตายเถอะ มันจะหลงหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย ก็คือเล่นประมาณแบบ สามรอบแล้วมั้ง ก็มา Deep Nest ที่ไรแม่งก็หลงตลอด <laughs> คนทำแผนที่แม่งสุดยอด ทำยังไงให้หลงตลอดได้ โอเค ไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้ ชึบ ออกซ้ายเหรอ ออกซ้ายไปโผล่ไหนวะเนี่ย เอ้า ไม่ได้ขึ้นข้างบนเหรอ เอ๊ะ ข้างบนไปไม่ได้ใช่ไหม แมลงแม่งไต่กำแพงได้ด้วย สุดยอดแห่งความสยองเลย โอเค เราขึ้นข้างบนไม่ได้ เราโดดไม่ถึงนะ ต้องไปทางซ้าย ไปไปทางขวา ทางขวาก็ไปได้ทางข้างบนข้างล่างอีก เอ่อ ทำไมทางมันคุ้นๆจังวะ ว่าทุกที่มันก็เป็นแบบนี้หมด อุ๊ เจอตัง เดี๋ยวลงล่างก่อนเลยละกัน ข้างล่างมีตังอยู่ ก็ตีจากตรงนี้ได้ ตีไม่ถึงละ โอ้ย แต่ก็ดีถือว่า มี monster มาให้เราตีเพิ่ม soul เรื่อยๆ <laughs> เผื่อโดนตะขาบวิ่งชน อ่ะ น่าจะหมดธุระกับข้างล่างแล้วนะ โอ้ ตรงนี้ไปได้เหรอ ตรงนี้ไปได้ อ๋อ ทางเดียวกันนี่ โอเค มันสปอนเยอะจังวะ อ่ะ ตรงนู้นพื้นแตก พื้นแตก ส่งเราไปไหนเนี่ย น่าจะทางเดิมที่เรามานะ ก็ไม่ต้องไปละกัน ขึ้นนี่เลย โอ้ อืม ออกซ้าย อ๋อ อ้อมมาชั้นบน ชั้นที่เราโดดไม่ถึง โอเค อ้อมมาตรงนี้ นี่ ตรงนี้ที่เรากระโดดไม่ถึงตอนแรก ชุบ อ้อ ถ้าใครเป็นโรคกลัวที่แคบ เจอแผนที่โซนนี้เข้าไปน่าจะประสาทแดกเลยนะเนี่ย แผนที่แม่งแคบแล้วก็มืดมาก โอเค เรามาโผล่โซนบนสำเร็จแล้ว โอเค มาโผล่ข้างๆ Queen Station แล้ว รู้สึกบรรยากาศเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ทางซ้ายนี้
Go on, Galaka, Zano chere, chererel, go.
มีห้องอยู่ อ่ะ โอเค
Go on, Galaka, Zano chere, chererel, gonele.
อ่ะ เราก็จะมาโผล่อีกห้องหนึ่งนะ
Go on, go on, ke go on, gelnego bezo, ga galakma.
ตัน ด้านซ้ายตัน โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับตัวนี้กัน เขาคือมอสโปรเฟตนะ เขาจะพูดประมาณว่าอื
Go on, Galaka, Zano chere, chererel, gonele.
ม
Go on, go on, ke go on, gelnego bezo, ga galakma.
เอ่อ อ้อ นี่เจอแล้ว เขาจะพูดถึง
Go on, Galaka, Zano chere, chererel, gonele.
Radiant Being นะ
Go on, go on, ke go on, gelnego bezo, ga galakma.
พวกเราได้รับพร รังสีของคุณสัมผัสเรา เติมเต็มความอบอุ่นแก่เรา
Go on, Galaka, Zano chere, chererel, gonele.
ฮอลโลเนสจะเกิดใหม่อีกครั้ง ในภาพ ลักษณ์ที่เจิดจ้าของคุณ
Go Goan Ke Goan
เสียงน่ารำคาญมากเลยชิบหาย <laughs>
Gelnego Bezo Gagalakma Goan Galaka Zano Chere Cherel Gunele Goan Goan Ke Goan Gelnego Bezo Gagalakma Goan Galaka Zano Chere Cherel Gunele Goan Goan Ke Goan Gelnego Bezo Gagalakma Goan Galaka Zano Chere Cherel Gunele Goan Goan Ke Goan Gelnego Bezo Gagalak.
แสงสว่างคือชีวิต สว่างไสว บริสุทธิ์เจิดจ้า การยับยั้งแสงนั้นคือการระงับธรรมชาติ มันจะเป็นเหมือนลัทธิบูชาแสงสว่างหรือเปล่า ธรรมชาติ แสงสว่างคือธรรมชาติ ธรรมธรรมชาติระงับการ บิดเบือนภัยพิบัติ มันก็บอกประมาณแบบ แสงสว่างมันแบบวิเศษวิโส แสงสว่างคือธรรมชาติ และธรรมชาติจะคอยระงับภัยพิบัติอะไรประมาณนั้นไอ้เหี้ยเสียงดังน่ารำคาญว่ะ ไปเลยแล้วกัน มันเป็นเหมือนลัทธิข้างอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออ มันบูชาแสง บูชาเรเดียน เออ ประมาณนั้นนะ อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ชิด ชิด อู้ ตกใจ <laughs> ลืม เล่นกี่รอบก็ลืม เกือบไปแล้ว เกือบล่วงไปนู่น อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่ ทางขวาเหมือนจะไปได้อยู่นะทางขวาน่าจะไปโผล่ Queen Station อ๋อ ไอ้ตรงลัทธิมอสเมื่อกี้ ลัทธิแสงแดดอะ ถ้าเกิดเราปลดผนึกไปอันนึงแล้ว แล้วเรากลับมาใหม่อะ ไอ้มอสพวกนั้นจะตัวแบบติดเชื้อโรคยุ่ยไปเลยนะ โอเค ตรงนี้มาโผล่ควีน แต่ผมน่าจะมาสำรวจไปแล้วล่ะ เพราะมีโถหนอนน้อยแตกไปแล้วอยู่ งั้นเราก็ไม่น่าจะต้องมาทำอะไรแถวนี้แล้วนะ ไปดูหน่อย โอเค ตรงเนี้ยมันจะมีชามหนึ่งอัน ผมมาสำรวจไปแล้ว แสดงว่าอาจจะเล่นนอกรอบหรือเปล่า จำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง <laughs> โอเค งั้นก็จบแล้วกลับไป Deep Net ต่อ ดึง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  โอเค เดี๋ยวเราจะลงหลุมอันนั้นไปดีไหมนะ มันไปโผล่ไหนวะ ถ้าเราตกหลุมนี้ เราจะไปโผล่ชั้นล่างสุด ถ้ากับว่าห้องขวาเราเคลียร์ ก็เหลือห้องล่างกับห้องซ้ายใช่ไหม ห้องบนเราเคลียร์ละ แล้วก็ไปห้องล่างกับห้องซ้ายเลย เราหมดธุระกับที่นี่ละ โอ๊ย ชน ทางซ้ายไปได้เหรอ ไม่ได้นี่ อ๋อ สงสัยแผนที่มันเป็นรอยพอดี ห้องบนเคลียร์ เหลือห้องขวากับห้องล่าง อุ๊ ตกมาโดนพอดี ขวากับล่าง อืม จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันต้องไปทางไหนก่อนนะ ขวากับล่าง อืม ขวากับล่าง ถ้าล่างไปไหนวะ ขอดูหน่อย ขอดู location หน่อยว่าล่างมันไปโผล่ไหน อ้าว ตันเหรอ ทางอ้อม ทางวน โอเค ทางนี้ทางวน ต้องไปทางซ้าย ปุ๊บ โอเค เป็นทางลงที่ขึ้นไม่ได้ซะด้วย อืม เอ้ย ล่วงได้ โอเค ไปทางนี้ก่อน หึ นั่นมัน บาร์เทอร์ นั่นมัน บาร์เทอร์ นี่นะ หน้าตาเหมือนเราเปรียบเลย อ่ะ ทางนี้ไปไม่ได้ หลอก หลอกให้มาโดด โอ๊ย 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 โอ้โห แม่งเอ้ย น่าหงุดหงิดนะแผนที่นี้ ทางขวา น่าจะตันแหละ ดูทรงละ โอเค แม่งหลอก หลอกลงมาให้โดนหนามทิ่ม โอ้ ล่วง ล่วงไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ลงได้ ถ้าเรา ถ้ามีทางลงกี่ทางแล้ววะเนี่ย แล้วเราจะไปหาบาร์เทอร์เราได้ยังไง โอ้ ตรงนี้เป็นหนามแม่งหลอก งั้นเดี๋ยวมันจะมีทางลงอีกทางหนึ่งเมื่อกี้ที่เป็น โอ้ย นี่เป็นหลุมหลุมกับดัก อยู่ตรงไหนแล้ววะ ชนแม่งเข้าไป ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดูก่อน ขึ้นไปไหนเนี่ย อ๋อทางซ้ายโอเค ตกลงมาตรงนี้ อ๋อตรงนี้ทางที่บาร์เทอร์เรายืนอยู่ใช่ไหม โอเค ตรงนี้คือทางที่เราเห็นบาร์เทอร์เรายืนอยู่อุ๊ย แม่งน่าหงุดหงิดว่ะ ถ้ากับตรงนี้ก็เป็นกับดักเหรอ ตรงนี้ก็ตันใช่ไหม อ่าอะไรวะ โอเคไม่ได้อะไรเลย เสียเลือดเปล่า นั้นก็กลับไปทางหลุมที่มันให้เราลงไปเมื่อกี้ นี่หลุมนี้ใช่ไหม โอเค อัปเดตแผนที่หน่อย อือหือ ลงมาไกลมาก ไปได้ทางซ้ายกับทางขวางั้นไปทางขวาก่อนละกัน อุ๊ทางรถไฟเหรอเรายังไม่มีตั๋วรถไฟเลยนี่ หรือว่าจะไปเอาตั๋วรถไฟก่อนแล้วค่อยมาดีวะ อืมโอเคเราจะไปเอาตั๋วรถไฟก่อน เพราะเป้าหมายเราก็คือการมาเอาตั๋วรถไฟ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายก่อนแล้วกันทั้งนั้น อืม ปกติอะ เราเราจะเจอน้ำหมวกเขาแช่บ่อน้ำร้อนตรงนี้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าต้องมารอบสองหรือว่ามาตอนไหน อ่ะเดี๋ยวพูดไว้ตรงนี้เลยละกันสมมติถ้าเราเจอน้ำหมวกตรงเนี้ยนะ น้ำหมวกเขาจะพูดประมาณว่า เออไม่น่าเชื่อเลยที่จะมีบ่อน้ำร้อนอยู่ในสถานที่อยู่ในรังสัตว์ร้ายพวกนี้ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดุร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย สมมุติว่ามีหมู่บ้านอยู่ลึกเข้าไป ผู้อยู่อาศัยไม่เคยยอมรับกษัตริย์ของโฮโลเนส อ่ะ น้ำหมวกเขาจะพูดประมาณนี้นะ แสดงว่าไอ้สถานที่เนี้ย Deep Nest เนี้ย เขาเป็นเอกเทศว่ะ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับในตัวราชาของโฮโลเนส แบบอาจจะตั้งตัวเป็นเอกเทศ ไม่ขึ้นกับโฮโลเนส และดูจากทรงแล้วสถานที่นี้ก็เป็นเหมือนแดนรกร้างอ่ะ เหมือนพวกป่าเถื่อน แมลงในนี้จะเป็นพวกแมลงป่าเถื่อนซะส่วนใหญ่ มันจะไม่ใช่พวกกีกี้แบบเมื่อกี้ อ้าว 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 กูก็ลงมาโดนไปกับมันด้วย มันจะไม่ค่อยใช่พวก แมลงบนเมืองเท่าไหร่อ่ะ มันจะเป็นแบบ เผ่าพันธุ์แบบ สัตว์ป่าเลย เป็นแบบ แมงมุม แล้วก็ เป็นแมลงอ่ะ มันจะพูดยังไงดีวะ <laughs> เอางี้ละกัน ส่วนมากไอ้แมลงที่อยู่บนเมืองอ่ะ มันจะค่อนข้างเหมือนคนใช่ไหม แต่แมลงที่อยู่ในเนี้ย มันจะ เป็นแมลงที่เป็นแมลงอ่ะ <laughs> พูดแล้วก็งง ช่างแม่งเหอะ <laughs> นั่ง ไอ้นี่ไง ราชินีของที่นี่คือไอ้ตัวนั้นอะ อะไรวะ โมโนมอน เดอะบีท ใช่ไหม เออ เป็นโมโนมอน มารดาแห่งสัตว์ร้าย ชื่อโมโนมอนป่าวะ ก็ลืม จำไม่ได้ ต้องไปทางซ้าย ออกซ้ายได้เหรอ ขอสำรวจที่นี่ให้ครบก่อนเลยแล้วกัน เอ๊ะ ทางนี้คือทางที่เราขึ้นมาปะวะ โอ้ ชัวร์เลย อืม โอ้ เดินข้างล่างดีกว่า เห็นหนามอยู่เมื่อกี้ อ๋อ ข้างล่างมันไม่ได้ ต้องขึ้นข้างบน แล้วก็ไปทางซ้ายนี้ โอ้ เจอหนอนน้อย ต้องไปทางไหนอะ ลงล่างจะตายไหมเนี่ย เสี่ยงดวง โอเค เสี่ยงดวงเลยว่าจะพุ่งไปเจอตอหรือเปล่า ลงล่างน่าจะเจอหนามแน่นอนนะเนี่ย อยากรู้อ่ะ โอ้ ชัวร์ มันต้องพิสูจน์ ข้างล่าง อ๋อ ข้างล่างตรงนั้นเป็นหนาม มาทางนี้ถูกแล้ว เงิน ขึ้นข้างบน เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย เรามาจากทางซ้ายใช่ไหม ข้างล่างตรงบ่อน้ำพุออกซ้าย แล้วมันจะมีไปซ้ายอีกทีหนึ่ง แต่เราเลือกมาข้างบน โอเค ข้างบนไปได้ โอ๊ย มันกลายร่าง มาทางซ้ายก่อนดีกว่า ข้างบนไปได้ อ้าว ตันเหรอ ไม่ตันนี่ อ้าว สรุปตันเว้ย นึกว่าเป็นทางลับ เดินมาทำไมวะเนี่ย คนคิดโซนนี้เหมือนแบบโกรธผู้เล่นมา ทางแม่งแบบกะเอาตายเลย ห้องนี้ไม่มีอะไร โอ้ได้ยินเสียงมันกลายร่าง ให้ตายเถอะ โอเค มาได้แค่ทางเดียว ก็คือทางนี้ ขึ้นไปไหนวะเนี่ย อ่ะ เจอมานั่ง นั่งอยู่ข้างบน ตรงนี้ลงได้เหรอ เดี๋ยวไปมานั่งก่อนดีกว่า อัปเดตแผนที่ซะหน่อย ทางนี้ไปได้ไหมโอ้ย โอ้ย ตก ตก ทางขวาก็ไปได้อีกเหรอ ขอแป๊บๆไปดูหน่อยละกัน เวลาอัปเดตแผนที่จะได้ขึ้นโชว์ให้ดู ข้างล่างนี้ก็ไปได้ ขอแวบไปดูหน่อย โอเค เดี๋ยวเรานั่งมานั่งมันจะได้ขึ้นห้องให้เราเห็น อ่า เราเจอน้องจัมโบ้ที่นี่ด้วย ขอนั่งมานั่งก่อน ไหนขอดูแผนที่ดิ ไปถึงไหนละ อลังการขนาดไหน โอ้โห อย่างกว้าง นี่ยังไปได้ต่ออีกเยอะเลยนะเนี่ย เอ๊ะ ทางขวาเหรอ อ้าว ทางขวามันเป็นทางต่อกับอันนั้นนี่นา ทางต่อกับห้องกลาง ส่วนทางซ้ายเราไปได้ ลงล่างแล้วก็ไปได้ใช่ไหม งงว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับน้องจัมโบ้ก่อนละกัน ไหนน้องจัมโบ้ว่าไง
ううん、ナビオスネラ。
น้องจัมโบ้ตอนแรกที่เราเจอกับเขาน่าจะเจอที่โซนเมืองเห็ดปะที่น้องพุ่งขึ้นมาจากดินอะตอนนั้นดู ดูเอาเรื่องนะตอนนี้นั่งหงอเลย อ่ะน้องจะพูดว่าที่นี่มีแต่สัตว์ร้ายเต็มไปหมด ฉันคิดที่จะทดสอบความแข็งแกร่งกับพวกมัน ตอนนี้ความองอาจจากฉันไปแล้วสิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่ตอนนี้คือเหนื่อยและเจ็บปวด <laughs> สงสัยน้องโดนของแรงมานั่งซึมเลย ฉันว่าจะพักสักหน่อยแล้วออกไปหาความท้าทายที่น่ากลัวน้อยกว่านี้ โอ้น้องอะไรวะน้องตอนแรกเจอกันแม่งออกจะดูเป็นนักสู้ ตอนนี้น้องแม่งนั่งเหงาแล้ว อ่ะทางซ้ายมาได้ โอ้โหตัวอะไร อัปเดตแผนที่ ทางซ้ายอ๋อทางซ้าย โอเค ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณสามสิบนาทีได้แล้วนะครับก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเราก็มาไกลพอสมควรเลยนะเข้ามาลึกมากแล้ว ทางซ้ายอาจจะเป็นทางที่เราไปเอาตั๋วรถไฟ ส่วน ทางอื่นๆอ่ะไม่แน่ใจตั๋วรถไฟมันจะอยู่ตรงแถวๆไอ้ไอ้ลูกฟ้าๆนั่นอ่ะเดี๋ยว part หน้าเราจะไปเอาตั๋วรถไฟกัน แล้วเราจะเคลียร์ Deepnest เลยหรือเปล่า หรือว่าเราจะไป Deepnest ส่วนลึกก่อนอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย